สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ยากมาคุยเรื่อง อา ให้เด็กมองปัญหาให้เป็นอย่างไร นะมองให้เป็นน่ะ ก็เกิดจากที่ ย่าให้ทำ case study ใช่ไหมให้ให้ตัวเองหา purpose นะ problem และ limitation ของตัวเองนะ เพื่อที่จะนำมาแก้ไข หรือว่าทำให้ เป้าเป้าหมายของตัวเองประสบความสำเร็จนะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนก็ มองแต่ problem และ limitation นะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร ทุกคน มองว่าตัวเอง มีปัญหาอย่างนี้อย่างนั้น เรียนเรื่องนั้นไม่รู้เรื่องอย่างนี้ นะ พูดได้อย่างเดียว ว่ามีปัญหาอะไร เป็นภาพรวม โอ้กังวลกลัวตก ตกวิชานั้น ตกวิชานี้ กลัวสอบตก ไม่ทำงานไม่ทัน อันนี้ทุกคนพูดได้เป็นภาพรวม นะ ทีนี้ย่าก็มองว่าเออถ้าเกิดถ้าเกิดเด็กมองแต่ภาพรวมแบบเนี้ยเขาจะแก้ปัญหาได้อย่างไร เขาแก้ปัญหาไม่ได้ มันก็เหมือนเป็น ก้อนอะไรก้อนหนึ่งอะ อืมซึ่งซึ่งมองไม่เห็นนะ เป็นก้อนกลมๆ มองไม่เห็นแง่มุมที่จะแก้ปัญหา นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องบอกกันว่าเฮ้ย เมื่อมองปัญหาแล้วเนี่ย คุณก็ควรต้องมองให้ละเอียด ต้องรู้ถึงเรื่อง เรื่องแรกองค์ประกอบของปัญหา นะคะทุกปัญหามันมีองค์ประกอบของมันนะคะ เรื่องการเรียนการสอนมันก็จะต้องมีองค์ประกอบของอะไรของตัวเอง ของผู้สอน ของสิ่งแวดล้อม นะสิ่งแวดล้อมอะไรอุปกรณ์ หรือ อื่นๆความพร้อมอะไรแล้วแต่ นะคะแล้วแต่บุคคล ว่าการเรียนการสอนครั้งนั้นเนี่ยคุณมีองค์ประกอบอะไรที่เป็นองค์ประกอบ ที่ที่คุณที่เกี่ยวข้อง กับการเรียนรู้ของคุณนะคะกับความสำเร็จความเข้าใจของคุณ นะคะอุปกรณ์ก็อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งนะคะในยุคสมัยนี้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องแจกแจงองค์ประกอบให้ได้ให้หมดว่าตัวคุณเป็นยังไง ตัวผู้สอนเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุปกรณ์คุณเป็นอย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะแก้ปัญหาคุณต้องรู้องค์ประกอบ นะคะองค์ประกอบทั้งหมดแยกแยะให้ได้ นะคะเนื้อหาแม้แต่ตัว ตัวปัญหาเองนะคะตัวต้นเหตุของปัญหาเนี้ยนะคะคุณก็จะต้องแจกแจงให้ให้ละเอียด คุณ ไม่เข้าใจ คณิตศาสตร์ เรื่องอะไรที่คุณไม่เข้าใจ ใช่ไหมคะคุณพูดรวมๆว่าไม่เข้าใจคณิตศาสตร์ แต่ แต่คุณไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ถ้าไม่ specify ไม่ได้คุณก็แก้ปัญหาไม่ได้นะคะเพราะความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ภาพรวมๆไม่ใช่ ความสำเร็จเนี่ยถ้าคุณเก่งแมทคุณก็ต้องเก่งทุกเรื่อง ตั้งแต่บวกลบคูณหาร ใช่ไหมคะ คุณอาจจะบอกว่าคุณเข้าใจบวก คุณเข้าใจ ลบแต่คุณไม่เข้าใจคูณและหาร คุณเข้าใจ คูณหาร บวกลบแต่ไม่เข้าใจโจทย์ปัญหาอะไร คือมันมี หลากหลายเพราะฉะนั้นคุณต้องแจกแจง แจกแจงปัญหานั่นคือตัวองค์ประกอบของมันให้ชัดเจน พอจากนั้น แต่ละปัญหา นะคะอันที่สองคุณต้องสามารถเชื่อมโยง นะเชื่อมโยงองค์ประกอบของปัญหาอันนั้นได้ นะ เอ๊ะ ปัญหาเนี้ยปัญหา ตัวเอง แล้วมันไปเชื่อมโยงกับความสำเร็จได้ยังไงอ่าโอ้อันนี้แน่นอนเลยคุณขี้เกียจอย่างเงี้ย คุณ ไม่ทำไม่ดูไม่ทบทวน แน่นอนไม่รู้เรื่อง นะคะคุณบอกคุณรู้แล้ว คุณรู้เรื่องนี้แล้วฟังฟังมาแล้วเข้าใจแล้ว อ้าว ไม่ practice ไม่ฝึกฝน ไม่ดูเคสก็เลยไม่ลึกซึ้งอ่า อ่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องแหละ ใช่ไหมคะ มันก็เชื่อมโยงถึงความสำเร็จทั้งนั้นอ้าว เรียนดูเรียนเก่งแต่ครูสอนไม่เข้าใจไม่ ไม่ถูกจริต พูดเร็วโอ้โหอาจารย์ท่านนี้พูดเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นปัญหาอีก มันก็เชื่อมโยงไปถึงความสำเร็จ อ่า อ่าอาจารย์สอนเร็ว เราไม่เข้าใจ เชื่อมโยงมาที่เราอ่าหูไม่เข้า อ่าสมองไม่ไป ใช่ไหมคะอุ้ยอุปกรณ์ไม่ดี ทั้งหมดเป็นเป็นความเชื่อมโยงไปสู่ความสำเร็จทั้งสิ้น นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ความเชื่อมโยงของปัญหาคุณ นะ คุณจะบอกว่า เอ่อ เป็นเพราะผู้สอนอย่างเดียว ก็ไม่ใช่ คุณปิด ปิดตาปิดหูหรือเปล่าอะไร นะหรือไม่เปิดใจ เป็นด้วยกันทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาใดๆที่ เป็นปัญหาเดียวโดยตลอดหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น <coughs> คุณต้องหา องค์ประกอบของปัญหาให้ครบ แล้วก็หาความเชื่อมโยงให้ได้ นะ มันถึงจะแก้ปัญหาได้หรือว่าหาวิธี แก้ปัญหาได้ถูกต้องมีประสิทธิภาพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับ <coughs> คลิปนี้นะคะก็อยากจะบอกว่า เวลาจะแก้ปัญหาต้องรู้ องค์ประกอบของปัญหาและความเชื่อมโยง นะคะของ องค์ประกอบนั้นๆเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ